ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านนะครับ พบกับผมนัทท่าพระขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง กับเรื่องราวของพระเครื่องในวันที่ 17 สิงหาคม พศ 2566 นะครับเป็นเดือนแม่แห่งชาตินะครับ ขอให้พระพันปีทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับกับผมนัทท่าพระขอนแก่นกราบด้วยหัวใจครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับเป็นคลิปสุดท้ายในวันที่ 17 นี้นะครับ ในคืนนี้นะครับ กับเรื่องราวของ พระรูปหล่อนะครับหนึ่งในชุด เบญจภาคี พระรูปหล่อ เมื่อกี้ก็ได้ชมไปแล้วนะครับหนึ่งในชุด เบญจภาคีพระรูปหล่อก็คือ หลวงปู่ทวดรุ่นเบตงนะครับ แล้วก็แน่นอนละครับ ที่จะขาดไปได้เลยก็ต้องเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นเองนะครับ หนึ่งในชุดเบญจภาคีหนึ่งในห้าองค์นั่นเองนะครับ ก็จะมีรุ่นเบตง หลวงพ่อทวดเบตงหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพหลวงพ่อพงวัดช่องแคแล้วก็หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอสระบุรีนั่นเองนะครับโอเคครับมาชมหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่นิยมกันสุดๆนะครับก็คือ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่คือความแห้งมาก่อนเลยนะครับ แห้ง รอ นะครับเห็นอยู่อย่างนี้ดูอย่างเงี้ย นะครับอาจจะเอ้ยจริงหรือเปล่านี่ฮะนี่ฮะ ค่อยๆดูนะครับนี่ฮะตัดช่อเลย นี่ครับ นี่ครับตัดช่อสวยงามสบายสวยงามนะครับ ด้านหลังครับ อ้วนเลยนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ นะครับ แห้งเหี่ยวเป็นธรรมชาติมาก นะครับเอาละครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ เราไปชมเนื้อภาคกันเลยนะครับเห็นไหมครับผมจะเร็วนิดนึงเพื่อให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟังรับชมเนาะ นะครับบางคนก็บอกเฮ้ยนานไปไม่ดีนะครับเดี๋ยวเมียผมด่าเอา <laughs> ได้ พอชมพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม ที่หน้าตาหล่อเหลาจมูกโด่งสวยงามมากทีเดียวนะครับนี่ครับ ชัดเจนไหม หน้าตาหล่อเหลามากนะครับองค์นี้ ผมอยากให้ทุกคนเห็นชัดๆเนาะนี่ครับ ให้ดูชัดๆว่าหล่อจริงหรือเปล่านี่ผมเอากล้องมาด้านหลังเลยนะครับ นี่คือพระสังกัจจายนั่นเองมีพระสังกัจจายนะครับ นี่ เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะแห้งเหี่ยวตกตะกันตะกอนนะครับ เนาะเป็นธรรมชาตินะครับ จีวรชัดเจนนะครับสามชาย ครับสามชายพิมพ์นิยมสามชาย มีรอยยุบมีรอยผุกร่อนแห้งเหี่ยวข้อศอกยุบเป็นใบมะกรูดผิวมะกรูดเลย นะครับ ผมให้ดูชัดๆไม่ใช่อะไรนะครับ ผมก็จับกล้องไปด้วยนะครับอ่ะ วางกล้องก่อน เดี๋ยวมันจะล้ม <laughs> นะครับ ต้องเอาใจแฟนคลับมากเลยนะช่วงนี้ เพราะว่า 8,000 คนละจะถึง 10,000 คนหรือเปล่าไม่ทราบ ผมไม่รีบนะครับผมจะเรื่อยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจในการมองเห็น แล้วก็ชื่นชมภาพไปด้วยกันมากกว่านะครับ ยุบเห็นเลยนะครับนะ นี่ครับต่อไปก็บริเวณ ฐานด้านล่างก็มีช่อตัดช่อนะ ดูง่ายนะครับตรงนี้ดูง่ายมากๆแล้วเหี่ยวย่น นะครับเหี่ยวธรรมชาติด้านหลังครับ รอยสบายแต่งนะครับ เห็นไหมฮะรอยสบายแต่ง นะครับลักษณะการ เปลี่ยนแปลง ของผิวพระ ที่แตกเกรนนะครับแตกเกรนนะครับ ชัดเจนมาก แล้วก็มีไข ของสนิมแห้ง เป็นธรรมชาติมากนะครับ ผมเวลาผม ได้เอาพระมาแบ่งปันเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปในแต่ละองค์นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่พระโรงงานนะครับที่จะต้องเหมือนกันมีตำหนิตรงนั้นมีตำหนิตรงนี้จะต้องดูอย่างนั้นจุดตายจุดแตกต่างไม่มีครับพระแต่ละองค์จะต้องมีเอกลักษณ์ ที่เป็นลักษณะที่ เป็นธรรมชาติ ของเนื้อพระนั่นเองนะครับ โอ้โหนะครับนะ ฉ่ำเลยนะครับองค์นี้นะครับ ขณะผมเก็บซ่อนไว้อยู่นะซ่อนไว้ก็ยังมีคนมาเจอนะครับ ใจร้ายมาก <laughs> องค์นี้นะครับมีคนชมว่าโอ้โห สวยมากนะครับคนชม นะครับสวยมาก ลึกชัดเจนนะครับลึก ถือว่าสวยด้านหลังครับว่ากัน เอาละครับคุณผู้ชม บนบริเวณศีรษะ จะต้องชมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ นี่ครับ ดูความเหี่ยว เส้นเลือด จะต้องดูนี่ลักษณะนี้ด้วยนะครับ มันเหมือนหนอนมันเหมือนหนอนชอนชัยอยู่ นะครับ ตรงนี้สำคัญจะต้องดูนะครับเพราะว่าพระโลหะจะต้องมีลักษณะแบบนี้ด้วย เหมือนหนอนชอนชัยอยู่นะครับ มันเหมือนเส้นเลือดนั่นแหละนะครับหลวงปู่ทวดเมื่อกี้ก็มีนะครับ อันนี้คือลักษณะการหดตัวของผิวโลหะนะครับการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเหมือนมนุษย์อายุเรา20-30มันก็ยังเส้นเลือดไม่ปูดโป่ง สัก70-80เส้นเลือดมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วหดตัวผิวเริ่มยุบลง ผิวเนื้อเราเริ่มติดกระดูก เส้นเลือดมันก็จะปูดขึ้นมาปูดโป่งขึ้นมาโอ้เนื้อออกแล้ว <laughs> นั่นนะครับอธิบายอย่างนี้เข้าใจแล้วโอเคนะครับพระก็เหมือนกันนะครับเวลาผ่านไปน้ำในโลหะน้ำโลหะที่แฝงอยู่ที่ตอนนี้หล่อใหม่ๆมันก็จะยุบตัวแห้งไปตามกาลเวลา เมื่อเหมือนมนุษย์เราอายุมากขึ้นผิวก็จะ แห้งติดกระดูกก็จะเห็นเส้นเลือดที่ใหญ่ขึ้น พระก็เหมือนกัน เมื่อมันเหี่ยวปั๊บมันก็จะหดตัวมันก็กลายเป็นเหมือนเส้นเลือด แล้วพระก็จะหดมนคมขึ้นดูสวยขึ้น ดูมีมิติขึ้นนั่นเองนะครับนี่ครับ จบนะครับแบบนี้ดูง่ายเข้าใจง่ายอธิบายง่ายแล้วก็มองเห็นภาพได้ด้วยทุกคนเข้าใจง่ายนั่นเองนะครับ มาดูใต้ฐานครับ รอยตะไบเห็นไหมไม่ต่างเลยกับเบตงนะครับ แต่องค์นี้จะดูเก่าเนาะ แน่นอนแหละครับเพราะว่าอายุมากกว่านะครับ2452 100 กว่าปีแล้วนะครับ100 กว่าปีแล้วก็มาดูว่าโลหะที่เทียบเคียงได้ นะครับเพิ่นผมโชคดีได้ พี่สาวท่านหนึ่งที่อยู่กรุงเทพนะครับท่านส่งเหรียญสมัยร.5มาให้นะครับ มา ให้ผม ท่านกดได้อยู่หลังบ้านนะครับเป็นเหรียญสมัยร.5เลยนะครับ ท่านก็เลยเอามาให้ผมจะให้ชมนะครับ นี่คือเหรียญสมัยร.5ร.4 ร.5เลยนะครับ เหรียญจะบางกว่านะครับ เอาพอปลอไหมนะฮะ ก็จะมีลักษณะที่สมัยนั้น ผมก็จะใช้วัตถุนี้ดูทุกวัน ดูจนเกิดความเข้าใจเวลามาเลือกพระเราก็จะเห็นเราก็จะจดจำได้นะครับ ถ้าท่านไม่มีเหรียญนี้ท่านก็ลองไปหาวัตถุโบราณ เหรียญเก่าๆนะครับมาดูทุกวันเนี่ยดูไปดูมาแล้วก็เกิดความชำนาญ นะครับ อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าอะไรนะ พ.ศ.อะไร12เอ๊ะอะไรนี่ ใช่หนึ่งไหม12 1244เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม ว่าข้างหน้าจะเป็นเลขอะไร เราก็ไม่รู้ดูไม่ออกนะ ลองดู ผมมีอยู่2เหรียญนะครับ มี2เหรียญที่เหรียญหนึ่งก็เหรียญใหญ่ข้างใน ผมมี3เหรียญแล้วผมแบ่งให้ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเจ้าสัวไป เหรียญหนึ่งเหรียญเก่าเหมือนกัน เพราะพี่สาวแบ่งให้มา3เหรียญนะครับต้องขอบคุณพี่สาวเป็นพี่หน่วยเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณยังระลึกถึงบุญคุณที่ท่านแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าหนังสือพระ อาแปะลงสีท่านก็แบ่งมาให้ท่านเป็นคนดีมากเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมาก นะครับเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพรักเสมอไป ยังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนท่านคืออยากไปหาท่านเองแล้วก็มอบพระสักองค์ให้ท่านนะครับ คุณหญิงนุ้ยแหละนะครับ แต่ผมจะไม่ให้แกแล้วล่ะนะครับให้ท่านแล้ว นะครับแต่โอกาสจะได้มอบเองกับมือเลย <laughs> ต้องไปเจอสักครั้งหนึ่ง ไปชิมฝีมืออาหารด้วยนะครับ นี่ครับโอเค เรามาดูเสร็จแล้วเราก็จะได้ความรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมาดูว่าผ้าเราเก่าจริงไหม เห็นไหมครับลักษณะตรงนี้เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับตรงนี้ นี่ฮะมันจะเหมือนเหรียญเมื่อกี้เลย มันแห้งเก่าเลยครับเห็นไหม เห็นไหมสังเกตไหมรอบข้าง นะต่อไปนี่เก่ากว่าเบตงแน่นอนนะครับเนี่ย มันไม่คมแล้วนะเห็นไหม มันไม่คมเหมือนเบตงแล้วนะครับเพราะมันเก่ากว่ากันเยอะนะครับ61 ปีกับ100 กว่าปีนี่มันต่างกันเยอะอยู่นะครับ114 ปีครับ2452 กับ2566โอเคนะครับอ่ะโอเค เราจะมาชมพระภาพขยายกัน เนาะ มาดูลักษณะการแตกเกรนนะครับ อามุงเอยอะไรเอ่ยเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือผิวพระนะ จริงหรือเปล่านี่ครับนอนหันหลังหันคว่ำหน้าอยู่เนี่ยนะครับเนาะ ผมไม่มีภาพนิ่งนะครับเพราะว่าผม เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวก็คือ เล่าเรื่องราวไปด้วย แล้วก็ขยายภาพไปด้วยเคลื่อนไหวไปด้วยสดๆไปเลยพอผมทำเสร็จผมก็โหลดลง YouTube เลยนะครับ ไม่มีอะไรคาใจนะครับ สดๆนั่นแหละนะครับ แล้วไม่มีทำล่วงหน้าด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนทำล่วงหน้านั่นแหละนะ <laughs> แต่ ทำเสร็จปั๊บผมก็ลงคลิปเลยนะครับ โอ้โหดูสิครับ ลักษณะเห็นไหมฮะ ทองมัน ผิวมันแจ้วจากกันเลย นะครับนี่คือพระหล่อโบราณนะครับใครมีอะไรก็ บริเวณนี้ดูชัดเจนเนาะ นี่ครับบริเวณลำคอบ่า ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือเศษทองเลยนะครับเนื้อโลหะเห็นไหม โอ้โห นะครับองค์นี้เอาเรื่องเลยนะเอาเรื่องเลยเห็นไหมเห็นไหมก็จะมีรอยเหี่ยว หดตัว องค์นี้เอาเรื่องเลยนะครับ รอยตามมุ้งรอยปักชีอะไรครูว่ากันไป <laughs> มันจะถักทอกันมันจะสลับซับซ้อนกัน มันเดี๋ยวว่าเรามองมันจะเหมือนหนอน ที่ชอนชัยกัน นะครับนะตัวนี้สบายใจเลยใช่ไหม อย่างนี้เขายังถ้าอย่างนี้สบายใจแล้วนะครับ ไอ้คนที่แบบอยากดูนี้มานานแล้วนะครับได้ดูแล้วนี่ครับ ชัดเจนเลยนะครับ เอาผมขยายเลยแล้วกันเนาะ ขยาย 1,000 เท่าเลยแล้วกันเพราะว่ามันดูยากครับองค์เล็ก ต้องอาศัยความชำนาญพอสมควรนะ ผมจะขยายตรงที่เป็นทองให้ดูนะครับผิว โอ้โห นะครับนี่ขยาย 1,000 เท่าแล้วครับนะ เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับนะ ไม่มีราคาใจเลยใช่ไหมครับ ดูยากแต่ก็อยากให้ดูนะเพราะว่า ดูแล้วมันสะใจจริง อยากให้ดูเหลือเกิน เห็นไหมฮะ เห็นไหมเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่า มันคือที่ไข่พระพุทธก็คือ ลักษณะการเกิดสนิม ของโลหะมันจะออกเขียวๆมันจะเกิดขึ้นกับหลวงพ่อเงินเนี่ย เยอะมาก แทบทุกองค์บางองค์นี่ขึ้นเขียวหนักเลย นะครับมันก็อยู่ที่วัตถุที่เรามาหลอมด้วย โอ้ยไอ้ตรงทองนี่นะครับ แกเอาไปขายสัก1 กิโลสัก 2-3 บาทได้ไหม อย่างไรอย่างไรนี่ครับ นี่ทองที่อยู่ด้านนอกนะ มองไม่เห็น จับยากมากเลยนะครับ นี่ครับ พยายามจับภาพให้ดูนะครับผมจะให้ดูลักษณะของ รอยแตก ด้านหน้าพระพักตร์นี่โอ้สวยงามมาก มันดูยากอะเนาะเอานี้แต่ผมเอานี้ ผมจับกล้องขึ้นมาให้ดูเลยดีกว่า นี่ฮะจบเลย ชัดเจนนะจริงหรือเปล่าเนี่ยครับ ผมจะจับภาพขึ้นมาให้ดูเลย นี่ครับ นี่ฮะโอ้โหอลามเลยนะครับนี่ฮะนี่เขาเรียกว่าพระรูปหล่อทองผสมนะครับรูปหล่อเนื้อทองผสมเนื้อ โลหะผสม นี่ครับต้องแบบนี้ครับ ไม่ได้เอาสีมาโบกเอาอะไรมาโบกนะไม่ใช่นะครับ มันเป็นเนื้อทองที่มันเก่าแล้วมันก็แตกแกนออกจากกัน เนี่ยครับอลามแห้งเลย เห็นไหมไม่มีแบบ แต่เป็นมั่วเป็น แมงมุมไม่มีนะฮะเนี่ยมันจะอยู่แบบฉ่ำ นวลเนื้อเป็นโอ้โห นะ สุดๆครับองค์นี้สุดๆที่หน้าวันนี้ท่านเจ้าสัวจุ๊จุ๊ปากเลย <laughs> ท่านเจ้าสัวบอกโอ้โหจุ๊จุ๊เลยนะครับโอ้โห ไปแล้วนะครับโอ้โหเสียดายครับผม โอเคครับ ธรรมชาติมากโอเคนะครับ ยิ่งดูยิ่งนะเสียดายเหมือนกันบางที <laughs> แล้วเราก็ นะแบ่งปันไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับนะ สมบัติการชมนะไม่ว่ากัน พระก็มีเจ้าของนั่นแหละนะครับเนาะ ไม่เป็นไรหรอกบางทีมัน อยู่กับคนที่เรารู้จัก นะ วันหน้า เขาอาจจะ แบ่งให้เราคืนก็ได้ <laughs> โอเค นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยม นะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์สังกระจายพิมพ์นิยม พิมพ์ A สามชายนั่นเองเนาะใช่ไหมฮะ สุดยอดแล้วนะครับเนื้อนี่ ทองเก่าธรรมชาตินะครับรอยตะไบก็เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ สนิมที่ แห้งติดหนังติดเนื้อเนี่ย สุดๆเลยนะครับ สุดยอดแล้วนะครับ <laughs> ผมก็มีอยู่ ที่ผมห้อยอยู่นะครับก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมห้อยอยู่เนาะ จะให้ดู ผมก็พอมีอยู่นะครับก็เลยแบ่งให้น้องไป นะครับ ของเงินวัดบางคลาน พิมพ์เอเหมือนกันนี่แหละนะครับ ก็เลย เห็นไหมนะ นี่ฮะ ผมห้อยอยู่นะฮะ แล้วก็ เหรียญเจ้าสัว เหรียญเงินนะครับ เงินยวงเนาะเขาเรียกเงินยวงนะครับ ด้านหลัง ผมห้อยอยู่นะครับนะ รอยจารอักขระชัดเจนมากนะครับแล้วก็พระขัน ของหลวงพ่อโศกวัด ปากคลองบางครกจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นเขาควายเผือกเขาควายเผือก <laughs> ตกเล่าเลยเขาควายเผือกนะครับของหลวงพ่อโศกนะครับวัดปากคลองบางครกเพชรบุรีนะครับ นี่คืออีกหนึ่งเกจิที่ หลวงพ่อเด่งวัดบางวัวให้การยอมรับว่าเป็นเพียงอาจารย์ท่านเดียวที่สามารถคัดของของหลวงพ่อเด่งได้ก็คือหลวงพ่อโศกนั่นเองนะครับ ท่านก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับนี่คือชุดที่ผมห้อยอยู่ แล้วก็ กับ สมเด็จพระระฆังนะครับ ที่ผมห้อยอยู่ก็เป็นองค์นี้นะครับ โอเคฝาก ท่านด้วยเนาะนะครับ องค์นี้ไม่ได้ชมนานแล้วนะตั้งแต่คลิปใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ หลวงพ่อเอี่ยมเนื้อเงินนะครับ วัดหนัง ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันห้อยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ เดี๋ยวโปรแกรมหน้าจะให้ชมเนาะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหนึ่งในชุดเบญจภาคี พระรูปหล่อแห่งสยามนะครับ เอาปากกาเนาะโอเคครับขอให้รับความขอบคุณจากนักท่าพระขอนแก่นนะครับ วาจาใดไม่สุภาพกล่าวขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพระหน้า หรือ วันที่ อะไรนะ จังหวะดีๆแล้วกันเนาะโอ้โหองค์นี้ ผมว่าองค์นี้สวยของผมนะซ้ำนั้น <laughs> จริงๆนะครับ แล้วแต่ความชอบนะ หล่อมาเลยนะครับหน้าตาหล่อเราเอาโอกาสเลยนะครับ ที่ผมเทียบไม่ติดเลยแล้วองค์ผม <laughs> ถ้าผมยังเทียบไม่ติดเลยนะ <laughs> นะครับ สู้ไม่ได้เลย <laughs> เนี่ย โอ้ยสู้ไม่ได้สู้องค์นี้ไม่ได้องค์นี้สวย <laughs> โอเคเอาละครับพบกันใหม่ในวันพระหน้าเนาะนะครับถ้าเวลาเรามีถ้ามีก็ผมฝากเอาไว้วันพักต่อไปก็ว่ากันไปแต่ผมจะพยายามมาแล้วกันนะยังมีอีกเยอะที่เรายังไม่ได้ชมกันนะครับ หลวงปู่ทวดกับไม้ขีดนี่ก็ยังไม่ได้ชมกัน เนาะนะครับ หลวงปู่เอี่ยมเอ่ยว่าเดิมเอ่ยก็ยังมีอีกเยอะ แล้วก็หลวงปู่ไข่วัดเชียงเลนก็ยังไม่ได้ชมนะครับ หลวงพ่อกันก็ยังไม่ได้ชมก็ยังมีอีกเยอะนะครับกดติดตามไว้แล้วกันนะครับนะแล้วก็เบตง อีกหลายองค์อีกสององค์ไม่หลายองค์หรอกนะครับพระล่วงรางปืนนะครับอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้เคยชมกันนะเป็นเรื่องเป็นราวโอเค ขอรับความขอบคุณจากนักสภาขอนแก่นนะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี มีตังค์ใช้กลับไปหาพ่อแม่ในเดือนวันแม่นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ การทำงานแล้วก็การหาเงินค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีลาภนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ